กิจกรรมใหม่ประจำเซิร์ฟเวอร์จีนะครับกับแสงออร่าแห่งหอแก้วหวนคืนกลับมา กับอันนี้มีจิตของพร้อมกายแท้วิญญาณยุทธมาพร้อมกับอีกหนึ่งสิ่งสำคัญกระดูกฐานะของเทพีแห่งแสงนะครับ อันนี้เป็นชิ้นใหม่ที่ไม่ได้เป็นชิ้นฟิวชั่น นอกเหนือจากชิ้น SP บวกที่เข้ามาก่อนหน้านี้ มีอะไรในตู้อะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันครับ เอาเลยครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนะครับก็กิจกรรมหอแก้วนะครับ อันนี้เนี่ยของหลักๆที่เราจะได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่รางวัล step กันก่อนนะครับ อันแรกก็จะเป็นพวก skin มีลูกแก้วสำหรับอัพ skin แล้วก็มีเงินนะครับที่สองมีจิตนะครับ อันนี้จะมีของตัวถังยาแล้วก็ SP เก่าๆที่เคยมานะครับ ก็ถือว่าของที่ต้องได้ใช้นะ อันนี้มีจิตหลงๆด้วยนะครับสำหรับคนที่ตัวถึง หกสิบ step ก็ถือว่าสำหรับคนที่ยังทำไม่เต็มแต่ปัจจุบันคงจะเต็มแล้ว แล้วก็สำคัญมากครับ อันนี้เป็นทางด้านของตัว หน้า rune นะครับ เป็นหน้า rune รุ้งเลยนะ แต่ละอันเนี่ยก็ให้ค่า status ที่เยอะและดีมากๆ แล้วต้องคอยหาแบบไปทำหน้า rune ให้กับตัวละครตัวนั้นนะครับ มีอกหลงหลง rerun นะครับ อันนี้เป็นชิ้นนี้ก็เป็นช่วงกิจกรรมจุดพลุก็มีนะครับละนานมากแล้ว ต่อด้วยทางด้านของ skin นะครับ เป็น skin หลงหลงร่างหอแก้วสีฟ้านะสำหรับคนที่ จริงๆอ่ะใครมีแล้วก็เอาไปสำหรับอัพดาวได้สำหรับคนที่ไม่มีนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของอกหลงหลง SP นะครับฟิวชั่นชิ้นนี้ถ้าอยู่ในรางวัล step แบบนี้เนี่ยน่าจะ rerun นะครับ ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเนี่ยมันเคยผ่านณจุดจุดนี้ไปแล้วนะครับ ทางหน้าของรางวัลที่เป็นตัวในตู้นะครับ จะมีทางหน้าของอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวจิตนะครับสำหรับไขกุญแจเนาะก็จะได้รับ passive ของตัวเมตตาเทพนะครับ เมื่อใดก็ตามที่หลงหลงเนี่ยไม่ได้อยู่ใน meta แต่ว่า passive เขาเนี่ยยังทำงานใน meta ได้อยู่ดีครับ ก็คืออันนี้จะเป็นฟังก์ชันใหม่ของตัวเซิร์ฟนอที่อาจารย์เคยทำให้ดูนะ จิตขั้น สิบ บวกขึ้นไปสามารถนำตัวจิตมาใช้ได้เลยครับ แล้วก็จะมีพวกอกทางด้านของตัวน้องด้วยนะ ถือว่าดีนะครับ นี่ครับคือหน้านี้นะครับสำหรับสายนะ ก็จะมีเป็นเมตตาเทพนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยสาย support เหมือนจะเห็นอยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับ มีออสการ์มีน้องหลง ก็กลับมาดูกันที่รางวัลอีกทีนึงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นทางด้านของอกเทพีแห่งแสงนะ ก็ถือว่าเป็นชิ้นที่ดูดีอยู่นะครับสำหรับคนที่สนอกสนใจนะ จะ มาจัดการตามหานะครับ เป็นชิ้นที่ทำให้ buff คุณสมบัติของตัวเด้งรีบนะครับ ที่เป็นตัว passive ของน้องเนี่ยดีขึ้นนะ ถ้าจำไม่ผิดมันได้ถึง สี่สิบ stack นะครับ stack ละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าดีมากมันจะเป็นหน้า rune นี่คือหน้า rune ลุงนะครับ แล้วก็กายแท้ครับ กายแท้เก่าๆนะ แต่ว่ามีอยู่หลายตัวมากเลยใครแทงทำไม่ตันก็จัดได้ มี rune แดงแล้วก็ของรางวัลอื่นๆจิปาถะเหมือนพวกตู้กายแท้ทั่วไปนะครับ การันตี สามร้อยยี่สิบ นะครับทางหน้าของตัวของรางวัลใหญ่สุดนะ แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อกทางหน้าของตัวเทพีแห่งแสง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ กายแท้อยู่ที่ หกสิบ นะ ของ SP นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่รันกลับมาสำหรับคนที่ขาดของต่างๆนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูดี ส่วนราคาแรกเนี่ยก็จะเป็นพวก SP เลือกได้ เหมาะสำหรับการทำ SP เก่าๆ แต่ก็อย่างว่าครับ มันผ่านมานานแล้ว ถ้าจะกลับไปทำก็ไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มดีขนาดนั้นหรือเปล่านะจ๊ะ ถ้าถามว่าทางด้านของตัวของร้านค้านะครับ จะถูกกว่าไหม จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ถูกกว่านะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ราคาก็เท่าเดิมนะครับ หกหกหก เซิร์ฟไทยก็ สิบห้า ใบนะครับ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นเท่าเดิมมีของรางวัลจิปาถะอื่นๆแถมอยู่ด้วยนิดเดียวเองนะ อืม ไม่ต่างกันมากใน rate ราคาทั้งๆที่ rerun เก่า เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทางด้านของตู้ rerun SP รอบนี้เนี่ยอารมณ์คล้ายๆเหมือนกายแท้ รวบกลับมาเหมือนกิจสัญญาพบพานของเซิร์ฟเวอร์ไทยเลยนะ ที่จะเอาตัวเก่ากลับมานะครับ ก็ฝากกันไปด้วยจากคลิปนี้จารเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกูรักแค่ฟานขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ไว้เจอกันใหม่หน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกตัวไหมเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ